สวัสดีค่ะ ทุกท่านบน YouTube นะคะ ก็กลับมาพบกับหวานเช่นเคยค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ขนุนว่าขนุนชอบนะคะ by หวานชูก้าค่ะ episode นี้นะคะ หวานมีเรื่องราวที่โอ้โหค่อนข้างจะร้อนแรงเลยนะคะ หลังจากที่เมื่อคืนนี้แอดหวานก็ได้ไลฟ์สดบนแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series ไปเกี่ยวกับว่ามันมีการร้องเรียนเรื่องบทละครนะคะของเรื่องของความไม่เหมาะสมในเรื่องที่มีฉากที่แสดงความรัก เช่นการจูบกัน แบบนัวๆมากเกินไปนะคะสำหรับ ละครจีนแนว costume โบราณแบบนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าจะร้องเรียนได้เหมือนกับมือมันมีสื่อนะคะขึ้นมาบนโซเชียลมีเดียปุ๊บเนี่ยทางทีมงานผู้ผลิตนะคะเขาก็ปรับตัวอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ก็มีการตัดเอาบทจูบออกไปค่ะ โดยเฉพาะฉากที่มีบนเรือแล้วมีการโปรยกลีบกุหลาบลงไปนะคะ จะมีการตัดอย่างชัดเจน เพราะจริงแล้วฉากนี้คือทางผู้ผลิตเขามีการให้จูบกันอย่างโรแมนติกนะคะ แสดงถึงความรักของหญิงสาวที่เขาโตกันเป็นผู้ใหญ่แล้วเอาง่ายๆนะคะ มีการจูบกันแบบยาวนานด้วย แต่ว่าก็ตัดออกไปนะคะ เหมือนกับว่าฉากนี้จะเห็นว่าโน้มตัวไปหอมแก้มเท่านั้นใช่ไหมคะ แล้วก็ตัดกึกนะคะ เหมือนกับว่ามันไม่ smooth ฉากนี้มันจะไม่เรียบนั่นเองนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าสังเกตไม่ทันลองย้อนกลับไปดูนะคะ ในซีรีส์ค่ะ เอาละค่ะ episode นี้นะคะ หวานก็จะมาแบบต่อเนื่องเลยนะคะ ก็คืออันเนี้ยเป็นบทความที่เขาวิจารณ์ค่ะ เรียกว่าวิจารณ์บทละครเลยนะคะ แล้วก็บทของตัวต้นฉบับเองด้วย ซึ่งหวานเองไม่ได้มีโอกาสอ่านนะคะ เพราะว่าต้นฉบับมันเป็นโครงกลนะก็ไม่เคยอ่านเช่นเดียวกันค่ะ แล้วทีนี้ท่านผู้ที่เขียนบทละครเขาก็ถอดจากโครงกลออกมาเอามาเขียนเป็นบทละครอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นข้อมูลที่หวานหาได้ก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็นบนอินเทอร์เน็ตนั่นแหละค่ะ ก็เป็นของสื่อนะคะ วงการบันเทิงของจีนนั่นเอง ซึ่งจะแจกแตงโมพวกเราหรือไม่นะคะ ก็ไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> หวานก็ไม่สามารถที่จะรับประกันได้นะคะ ว่ามันเป็นข่าวลือเป็นเรื่องจริงอะไรหรือเปล่า แต่ว่า ก็เลือกเอาที่บล็อกเกอร์ที่เขามีชื่อเสียงนะคะ ที่เขาเขียนให้ในหลายๆเว็บไซต์เนี่ยก็คิดว่าเขาเขียนแล้วเขาไม่โดนจับจ้อง คือเขาไม่โดน พาตัวไปศาลก็แสดงว่ามันคงเป็นเรื่องจริงนะคะ <laughs> ก็เลยไม่มีใครจัดการเขาอย่างคนนี้นะคะนามปากกาว่าอาหนี่ค่ะ อาหนี่คนนี้ก็เป็นคนที่ ประมาณเดียวกับเจี๊ยบเรียบด่วนอะไรแบบนี้นะคะก็คือ <laughs> มีความแรงนะคะเวลาที่จะพูดถึงเรื่องราวใดๆแล้วก็มักจะแบบเหมือนจะเป็นคนวงในวงการบันเทิงอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันแต่มีความรู้สึกนะคะเขาเขียนถึงเรื่องบทละครแล้วก็ความเหมาะสมด้วยนะคะก็พอมันมีกระแสขึ้นมาปุ๊บนะคนก็มาจับจ้องไงว่าตอนนี้โดนร้องเรียนใช่ไหมสามบุปผาลิขิตฝันนะคะเพราะฉะนั้นพวกบล็อกเกอร์ในสายวงการบันเทิงต่างๆก็หันมาเลยค่ะเพราะว่าทุกคนต้องการจะอยู่ในกระแสนะคะสำหรับเรื่องความเหมาะสมนะคะของดารานักแสดงที่เป็นหลิวอี้เฟยกับเฉินเซียวนั้นก็คือไม่มีใครว่าอะไรในเรื่องของการแสดงแต่ว่าแค่บทจูบต้องให้น้อยลงเพราะว่าอย่างผู้ชายนะคะอย่างทางผู้ชายเขามีภรรยาแล้วก็มีลูกแล้วซึ่งผู้ชายก็ควรที่จะคิดถึงคนที่บ้านแล้วก็รูปภาพมันก็จะติดอยู่ไม่แน่พอลูกโตไปลูกสาวนะคะโตไปแล้วมาอาจจะเห็นภาพอันไม่ควรอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็มีนักร้องเอาง่ายๆค่ะทีนี้คุณอาหนีนะคะเขาก็มาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าตัวเธอเองนะเธอก็ชอบมากๆเลยแล้วก็ติดเรื่องนี้นะคะสามบุปผาลิขิตฝันเนี่ยแหละแต่ว่าอย่างไรก็ตามเธอก็ยังเห็นว่า ไอ้เรื่องราวที่พระเอกกับนางเอกแสดงออกมานะคะมันคือแสดงให้เห็นถึงมาตรฐานที่อยู่ในระดับของธรรมดาของคู่รักในสมัยโบราณที่ไม่ได้เห็นผ่านหน้าจอมานานแล้วนั่นเองนะคะแล้วเธอก็ยังเชื่ออีกว่าเรื่องราวของความโด่งดังแล้วก็ความเป็นกระแสของเรื่องสามบุปผาลิขิตฝันเนี่ยก็ยังจะคงอยู่จนกระทั่งถึงตอนจบเลยทีเดียวค่ะก็คือกระแสจะไม่หยุดเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็ไม่คิดนะคะคุณอาหนีเนี่ยไม่คิดว่ามันจะ มีข้อร้องเรียนเกิดขึ้นแล้วกลายเป็นว่าความนิยมในความนิยมมันกลายเป็นติดลบขึ้นมานะคะแต่ถึงแม้ว่าตอนนี้คะแนนมันจะยังลดลงมาไม่มากนักแต่ว่าการรีวิวในแง่มุมต่างๆเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนไปเล็กน้อยอย่างเห็นได้ชัดคือไม่ได้มีคนที่แบบว่าสรรเสริญหรือว่าชื่นชมมากแล้วคือมันกลายเป็นว่ามีการรีวิวแบบที่เป็นในมุมลบออกมานะคะแล้วก็มีการวิจารณ์นะคะวิจารณ์อย่างมากสำหรับบทบาทบทละครของนางเอกนั่นเองค่ะเพราะว่านางเอกนะคะดูจริงๆแล้วดูจะมีจริตจะก้านค่อนข้างเยอะ <laughs> เขาบอกนะคุณอาหนีเขาเขียนนะคะซึ่งก็จริงๆแล้วในธีมของเรื่องมันจะต้องอยู่ภายใต้เรื่องนี้นะคะสามบุปผาลิขิตฝันมันจะต้องอยู่ในเรื่องของสตรีนิยมนะคะแต่ว่าในคำวิจารณ์หลักก็คือนางเอกเนี่ยมี มีตัวช่วยอยู่รอบๆตัวเลยซึ่งเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นนางเอกไม่ค่อยได้ช่วยเหลือตัวเองเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยมันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่เป็นทีมของสตรีนิยมจริงๆแต่ว่ามันเป็นระบบแบบยังเป็นศักดินาที่ต้องพึ่งผู้ชายอยู่นั่นเองค่ะจากนั้นนะคะคุณอาหนีเนี่ยที่เป็นนามปากกาท่านนี้นะคะก็ได้พูดถึงว่านี่ลองมาเจาะประเด็นลงที่ตัวของต้นฉบับที่เป็นโครงกรของเนี่ย เรื่องนี้นะคะที่เขียนโดย กวนฮ่านชิงเนี่ยแหละค่ะก็บอกว่าเนี่ยตัวอย่างเช่นดูเรื่องราวดั้งเดิมนะคะของเจ้าพ่านเอ๋อแล้วก็ที่ทางคุณกวนฮั่นชิงที่เป็นศิลปินเมื่อสมัยเก่าก่อนนะคะได้เขียนเอาไว้เนี่ยจะพบว่าไอ้เรื่องราวทั้งหมดของเรื่องเนี่ยมันคืออิงเรื่องราวความรักของซ่งอินจางซึ่งเป็นซ่งอินจางก็คือในบทละครก็คือจะเป็นน้องคนเล็กนะคะซ่งอินจางจริงๆแล้วในงานดั้งเดิมต้นฉบับก็คือต้องเดินเรื่องนะคะเรื่องราวเนี่ยอ้างอิงมาในเรื่องของความรักของซ่งอินจางซึ่งเป็นนางรองหรือว่าผู้หญิงคนที่สองในละครนั่นเองค่ะซึ่งนะคะซ่งอินจางเนี่ยเป็นตัวละครที่หนักที่สุดในเรื่องเพราะว่าเธอมีสถานะเป็นเรียกได้ว่าคณิกาหรือว่าเป็นโสเภณีจริงๆแล้วก็ในเรื่องนะคะในเรื่องที่เป็นต้นฉบับนะเพื่อนๆอย่าสับสนในเรื่องที่เป็นต้นฉบับนะคะตัวละครซ่งอินจางเนี่ยยังอยู่ในสถานะของโสเภณีหรือว่านางคณิกานะคะที่ถูกบังคับให้ขายตัวได้ด้วยสถานะคือไม่ใช่แค่นักดนตรีเหมือนในละครนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยซ่งอินจางจึง มีความรู้สึกที่นางจะต้องสู้มากๆเลยเพื่อที่จะให้หลุดนะคะหลุดจากไอ้พันธสัญญาที่นางมีคือเรียกว่านางจะต้องเป็นไทให้ได้นั่นเองค่ะซึ่งมันก็จะทำให้เนื้อของเรื่องอ่ะมันเข้มแข็งมากขึ้นนะคะเพราะว่าเธอยังตกอยู่ในสภาวะในสถานะที่ถูกบังคับให้แบบขายตัวได้นั่นเองส่วนสถานะของเจ้าพ่านเอ๋อนะคะเจ้าพ่านเอ๋อนั้นต้องใช้คำว่าเคยเฉยๆนะคะเคยแบบเป็นคณิกาคือในเรื่องเขาใช้ภาษาจีนที่แปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นโสเภณีเช่นเดียวกันสำหรับเจ้าพ่านเอ๋อ ในตัวของโครงกรต้นฉบับนะคะคือนางเคยเป็นคณิกาโสเภณีเนี่ยแหละแต่ว่าเป็นไทยแล้วก็คือจะมีอีกระดับหนึ่งนะคะก็คือเป็นไทยแล้วแต่อย่างไรก็ตามก็ยังถูกตีตาว่าเป็นคนชั้นต่ำอยู่เพราะว่าเคยเป็น คณิกามาก่อนนั่นเองนะคะส่วนสำหรับบทของซุนซานเหนียงนี่แหละค่ะเป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ถูกผู้ชายในสมัยโบราณหย่าเขียนหนังสือหย่าเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับชีวิตก็คือตายทั้งเป็นไปแล้วสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งในสมัยโบราณเพราะฉะนั้นผู้หญิงทั้ง3คนนี้นะคะ การสู้ชีวิตในโครงกรต้นฉบับก็คือพวกนางคือแบบ ได้รับการยอมรับในภายหลังคือนางสู้เพื่อศักดิ์ศรีของพวกนางในศักดิ์ศรีของความเป็นคนนะคะก็เพื่อที่จะได้มาลืมตาอ้าปากในสังคมร่วมกับคนอื่นๆได้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นก็คือจุดด้อยของทั้ง3คนนะคะมันจะมีความแตกต่างกันแต่ก็ถือได้ว่าคือชีวิตเปื้อนฝุ่นหมดเลยนะคะไม่มีใครสะอาดนั่นเองถึงแม้ว่าคำว่านะคะคำว่าคณิกาหรือโสเพณีอาจจะฟังดูแล้วรุนแรงในทุกวันนี้นะคะนอกจากนั้นก็ยังเป็นคำที่ตอกย้ำลักษณะของคือยังไงอาจจะพูดว่าไงดีคือมันเป็นการตอกย้ำถ้าเกิดพูดคำนี้นะคะแล้วก็ กับผู้หญิงที่ทำอาชีพนี้นะมันจะเหมือนเป็นคำเนี้ยมันเป็นคำที่ทำร้ายจิตใจเหมือนกันนะคะนี่แก่นแท้ของเรื่องนี้ก็คือการให้ความยุติธรรมแก่ผู้หญิงที่ถูกบังคับให้ขายตัวค่ะแล้วก็ไม่ให้มีอคติต่อสถานะของพวกนางนั่นเองนะคะอันนี้คือจุดประสงค์ของโครงกรที่เป็นต้นฉบับอันนั้นค่ะส่วนเรื่องราวที่พีคลงไปอีกนั่นก็คือซ่งอินจางจริงๆแล้วนะคะนางมีสัญญาแต่งงานกับอันฉุยซือค่ะซึ่งอันฉุยซือก็เป็นบัณฑิตเช่นเดียวกันนะคะตั้งแต่แรกเลยแต่ว่าต่อมาคือนางทนคำหวานคำหลอกลวงที่เป็นคำหวานๆของโจเซอร์ไม่ได้นะคะดังนั้นเธอก็เลยไปเลือกที่จะแต่งงานกับโจเซอร์ค่ะแล้วก็ไม่รอแล้วนะคะคำมั่นสัญญาอะไรที่เคยมีกับบัณฑิตนักวิชาการที่ชื่อว่าอันซุยซือก็คือนางก็ไม่แต่งกับคนนี้ไม่รอแล้วนะคะทั้งที่อันชิวซือเนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์แล้วก็รักเดียวใจเดียวซึ่งแตกต่างจากโอหยางนะคะซึ่งแตกต่างจากโอหยางซึ่งเป็นคนที่มีสัญญามั่นกับนางเอกในละครก็คือเจ้าพ่านเอ๋อนั่นเองนะคะซึ่งในละครตัดออกนะคะได้หมดนั้นของซ่งอินจางแต่ว่าเป็นการที่รวบรัดตัดตอนให้ซ่งอินจางเนี่ยไปหลงเชื่อโจเซอร์เลยซึ่งก็ยังมีโจเซอร์อยู่นั่นเองค่ะซึ่งในช่วงแรกก็คืออาหนีนะคะเขาก็เขียนว่ามีการดำเนินเรื่องไปก็คือสอดคล้องกับทางนิยายต้นฉบับมากขึ้นมากขึ้นนะคะ จากนั้นก็คืออาหนีก็เขียนต่อว่าหลังจากที่ซ่งอินจางเนี่ยแต่งงานกับชายที่ใช้ความรุนแรงในครอบครัวอย่างโจเซอร์เรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วเนี่ยนะคะนางก็คือได้ไปเมืองหลวงแล้วก็ไปเริ่มธุรกิจกับนางเอกเนี่ยแหละเจ้าพันเอ๋อแล้วก็ซุนซันเหนียงนะคะโดยที่ซ่งอินจางอ่ะนางจะไม่ปิดบังตัวตนของนางเลยค่ะก็คือนางเคยเป็นคณิกานางก็บอกคนทั่วๆไปว่านางเป็นคณิกานะคะแม้แต่ตอนที่นางได้พบกับผู้ชายที่ไล่ตามจีบนางอีกครั้งนางก็เปิดเผยหมดนะคะซึ่ง ซึ่งจริงแล้วในเรื่องในละครนางก็เปิดเผยใช่ไหมคะแต่นางมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆถูกไหมแต่ว่าจริงๆแล้วนะคะในต้นฉบับคือนางไม่กลัวเลยค่ะนางเป็นคนที่กล้ามากๆเลยนะคะซึ่งก็ถือว่ามีการเปลี่ยนลักษณะไปเล็กน้อยในตัวที่เป็นละครนั่นเองก็คือดูเหมือนว่าซ่งอินจางในเวอร์ชั่นละครจะไม่ค่อยมีความมั่นใจสักเท่าไหร่นะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะนางเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนในละครคือไม่ได้ใช้คำว่าคณิกาโสเภณีคือนางไม่ได้ขายตัวละกันนางไม่ได้ถูกบังคับให้ขายตัวในละครแต่ว่าในต้นฉบับนะคะที่เป็นโครงกรน่ะก็คือนางยังถูกบังคับให้ขายได้เพราะฉะนั้นทุกลมหายใจของนางนางจะคิดอยู่เรื่องเดียวแหละค่ะว่านางจะต้องเป็นไทยให้ได้เป็นไทยให้ได้นะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะนอกจากนี้นะคะในงานต้นฉบับเนี่ยในฉากที่พบกันครั้งแรกนะคะของจางเห่าห้าวกับซ่งอินจางเนี่ยก็คือจางเฮาเฮานางเป็นผู้หญิงที่มีชื่อเสียงแล้วใช่ไหมคะอยู่ในเมืองหลวงเนี่ยนางก็มีการแบบว่าใช้คำพูดถึงแม้ว่าจะเป็นคำพูดที่ใช้ปลอบประโลมความด้อยกว่าของซ่งอินจางก็ตามแต่ว่าซ่งอินจางก็รู้สึกได้ถึงความที่นางต่ำต้อยแล้วนางก็อยากที่จะลืมตาอ้าปากให้ได้นะคะก็คือคำแปลโดยรวมของคำกล่าวของจางเห่าห้าวที่พูดกับซ่งอินจางก็คือเนี่ยถึงแม้ว่า นางจะร้องเพลงนะคะถึงแม้ว่าจางเห่าห้าวจะร้องเพลงซึ่งเหมือนกับว่าเป็นความสามารถธรรมดาธรรมดาอย่างเนี้ยแต่ว่านางก็เป็นเสมือนกับคนรับใช้ของท่านจักรพรรดิ ท่านจักรพรรดินะคะหรือว่าฮ่องเต้นั่นเองแต่ว่าก็คือไม่เหมือนกับซ่งอินจางที่แบบเป็นคณิกามาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะคือจางเฮาห้าวนางแยกตัวของนางออกมาจากประเภทของซ่งอินจางนั่นเองเอาง่ายๆค่ะ ในบทในโครงกรที่พวกนางได้เจอกันครั้งแรกนะคะดังนั้นซ่งอินจางก็คือถือจุดนี้นะคะที่จะแบบ จะก้าวเข้าไปในวังให้ได้โดยการที่แบบผ่านจางเฮาห้าวนี่แหละค่ะ ก็เป็นความคิดของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะคะเพราะว่าต้องการที่จะหลุดพ้นจากสถานะต่ำต้อยของโสเภณีแล้วก็จะได้พบกับความสุขที่แท้จริงซึ่งเป็นความฝันของนางนั่นเองนะคะแต่จริงๆแล้วนะคะการที่ไม่ได้เป็นคนดีในแง่ของทะเบียนเพราะว่าไอ้ทะเบียนราษฎร์เนี่ยดันไปตีตาว่าเป็นคนชั้นต่ำสมัยก่อนมันลบไม่ได้นะคะคือถ้าเคยไปเป็นแบบโสเภณีเป็นคณิกาแล้วถึงแม้จะถูกบังคับก็ตามเนี่ยในทะเบียนราษฎร์มันก็เหมือนกับว่า จะยกเลิกไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าอย่างไรก็ตามพวกนางก็คืออะไรเหรอคือความด้อยกว่าคืออะไรที่พวกเราด้อยกว่าพวกเขาอีกนอกจากเรื่องราวของทะเบียนราษฎร์นะคะ ก็ดีนะเป็นความคิดที่ทันสมัยนะถ้าเกิดว่าผู้เขียนเขาเขียนในยุคคือผู้เขียนท่านนี้นะคะเขาอยู่ในยุคของราชวงศ์หยวนนะคะท่านผู้เขียนอะคือโอ้โหนานนานมากเช่นเดียวกันค่ะในประวัติศาสตร์โน่นแหละนะคะราชวงศ์หยวนนั่นเองแล้วก็เขียนเรื่องราวที่เกี่ยวกับราชวงศ์ซ่งนะคะซ่งเหนือนี่มันก็มีคำถามนะคะว่าผู้หญิงทุกคนที่ทำงานเป็นโสเภณีในสมัยโบราณเนี่ยเต็มใจที่แบบจะเอาใจผู้ชายเพื่อเงินไหมนะคะซึ่งโดยพื้นฐานแล้วในสมัยก่อนก็คือคนที่โดนขายเข้าไปในหอนางโรมหรือที่เรียกกันภาษาไม่เพราะว่าซ่องอะไรอย่างเงี้ยก็คือถูกบังคับทั้งนั้นแหละค่ะแต่ว่าถูกบังคับแล้วก็คือถูกได้สมัยก่อนมันมีการขายทาสกันนะคะเพราะฉะนั้นทาสก็ส่วนใหญ่ทาสผู้หญิงจะถูกขายเข้าไปนะคะแล้วก็ต้องถูกแบบนี้แหละก็ถูกแบบว่าต้องบังคับให้ไปเอาใจผู้ชายเพื่อเงินนะคะซึ่งในจีนโบราณสมัยก่อนเนี่ยโดยพื้นฐานแล้วก็ถูกบังคับให้เป็นโสเภณีแล้วก็เป็นเรื่องยากมากที่จะออกจากมันมาอีกครั้งหนึ่งนะคะก็คือมันก็มีมลทินนั่นเองค่ะแล้วก็ผู้ที่ถูกบังคับให้ขายตัวอะไรพวกนี้นะคะยังไงเขาก็ดูถูกมองด้วยสายตาที่เหยียดหยามจากคนอื่นๆเช่นกันนั่นแหละค่ะก็นี่ก็เป็นเหมือนกับการมี2ตัวตนแล้วก็2ความคิดนะคะจากซ่งอินจางในนิยายต้นฉบับในเรื่องราวของท่านกวนฮั่นชิงนะคะก็ที่เขียนอะไรอย่างนี้คือหวานน่ะ แปลมาจากที่คุณอาหนีเขาเขียนนะคะหวานไม่เคยอ่านต้นฉบับนะเพราะฉะนั้นบอกไม่ได้ว่าถูกหรือไม่ถูกนี่คนจีนเขาเขียน <laughs> คนจีนเขาเขียนให้คนจีนเขาอ่านนะคะหวานก็แค่แปลมาเฉยๆค่ะทีนี้นะคะแนวคิดดั้งเดิมก็คือทุกคนเนี่ยมีความเท่าเทียมกันแล้วก็แม้แต่นะคะแม้แต่โสเภณีเองก็ไม่ควรดูหมิ่นตัวเองแล้วในละครนี้นะคะก็คือคุณอาหนีก็พยายามจะเขียนว่าคือทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวกับการเหยียบย่ำโสเภณีเพื่อให้ได้มาซึ่งตัวตนของตัวของพวกนางเองใช่ไหมอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งจากหลังจากการเปิดใจที่ต่ำต้อยของตัวเองออกมาแล้วนะคะซ่งอินจางก็อยู่ ในละครคือเหมือนกับว่าจะกลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งไปเลยค่ะซึ่งตอนนี้ก็ต้องมาดูว่าบทของซ่งอินจางจะเปลี่ยนไปทางไหนนะคะเพราะว่าในบทละครเนี่ยให้เรื่องราวอ่ะมันกลายไปเป็นเรื่องราวของเจ้าพ่านเอ๋อซึ่งจริงๆแล้วในนิยายในไม่ใช่นิยายค่ะในตัวต้นฉบับที่เป็นโครงกรอ่ะมันเป็นเรื่องราวที่ตามไปเรื่อยของเรื่องราวความรักของซ่งอินจางนั่นเองซึ่งเป็นนางรองนะคะคุณอาหนียังได้มาขยายความเกี่ยวกับตัวละครหลักเจ้าพ่านเอ๋อนะคะว่าดั้งเดิมแล้วเนี่ยเรื่องดั้งเดิมแล้วเจ้าพ่านเอ๋อก็เป็นโสเภณีเช่นเดียวกับซ่งอินจาง ในช่วงครึ่งแรกนะคะของเรื่องของโครงกรนั่นแหละก็คือเป็นเรื่องราวที่บรรยายถึงความที่เจ้าพันเอ๋อเป็นคณิกาโสเภณีเลยนะก็คือในช่วงแรกนะคะซึ่งในเรื่องที่เป็นละครดัดแปลงเป็นว่าให้เป็นเรื่องราวในอดีตไปนะคะแล้วก็พูดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วนั่นเองค่ะซึ่งนะคะโดยจิตสำนึกแล้วเนี่ยเจ้าพ่านเอ๋อก็จะมีความเรียกว่ามีคำเนี้ยมาคอยกัดกินใจเป็นปมด้อยของเธออยู่คือคำว่าโสเภณีมันอยู่ในใต้จิตสำนึกของนางนะคะเพราะฉะนั้นนางจะกังวลมากเลยค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการที่นางจะมีความรักขึ้นมาครั้งที่สองนะคะเพราะว่าครั้งแรกก็ยังคงกับผู้ชายคนเดิมคือโอหยางฉูนั่นแหละค่ะส่วนคนที่สองก็คือกู้เซียนฝานนะคะทีนี้ความสัมพันธ์ของตัวละครหลักมันก็เลยต้องทำให้ดูแบบศักดิ์สิทธิ์แล้วก็บริสุทธิ์มากขึ้นในเรื่องนี้นะคะเพราะว่าเป็นความรักที่เกิดจากความรักจริงๆโดยที่ไม่คำนึงถึงปัจจัยทางสังคมอื่นๆเลยนะคะซึ่งเรื่องราวก็สะท้อนมาได้ดีแม้กระทั่งเรื่องราวของคำว่าพรหมจารีค่ะซึ่งจริงๆแล้วในงานต้นฉบับนะคะก็คือไม่มีคำนี้อยู่ก็คือพระเอกกับนางเอกจะไม่สนใจเรื่องราวต่างๆเลยนะคะนอกจากความเห็นอกเห็นใจแล้วก็ความรักในตัวซึ่งกันและกันเท่านั้นค่ะก็เป็นเรื่องราวที่โรแมนติกของพระเอกกับนางเอกนะคะก็คือกู้เซียนฝานแล้วก็เจ้าพ่านเอ๋อในเรื่องของคำสารภาพรักต้องในยามราตรีด้วยนะคะซึ่งตัวละครนะคะก็แสดงได้อย่างดีทีเดียวถ่ายทอดออกมาได้ดีค่ะแล้วหลังจากนี้นะคะพระเอกก็แสดงให้นางเอกมั่นใจได้ว่าเขาไม่เคยมีคู่หมั้นอะไรมาเลยไม่มีสัญญาแต่งงานกับใครแล้วก็ไม่เคยมีเมียมาก่อนนะคะคือพระเอกเป็นคนที่ชัดเจนจริงๆมากๆเลยค่ะมีแต่นางเอกเท่านั้นนะคะที่บางทีเนี่ยมันก็มีสิ่งที่มารบกวนจิตใจนางก็คืออดีตของนางนั่นแหละค่ะนางก็เลยจะระแวงเป็นพิเศษนะคะดังนั้นเนี่ยเจ้าพ่านเอ๋อก็เลยแบบมีความฮึดที่อยากจะล้างชื่อของนางออกจากการเป็นคนชั้นต่ำหรือว่าเป็นโสเภณีให้ได้นะคะนางเอกเป็นคนที่มีความคิดมาตั้งแต่เด็กแล้วแหละถึงแม้ว่าจะอยู่ในสถานะอันที่มันไม่ควรแต่ว่าคือมันไม่ใช่สิ่งที่นางจะควบคุมได้นะคะนางก็สามารถที่จะเรียนรู้ในเรื่องของอื่นๆได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้เรื่องดนตรีชงชาไล่ลำแล้วก็รู้เรื่องการจัดการบัญชีด้วยตั้งแต่ที่นางอายุยังน้อยเลยนะคะก็คือเรื่องนี้คือเรื่องของการเรียนรู้ก็คือนางเอกอ่ะไม่ ไม่แคร์ว่านางจะอยู่ที่ไหนนางสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่เลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะคุณอาหนีก็ได้สรุปว่าในเนื้อเรื่องที่เป็นละครเนี่ยมันก็มีสิ่งที่ไม่สมเหตุสมผลเลยอยู่ค่อนข้างมากแล้วมันก็ไม่ค่อยที่จะได้สร้างแรงบันดาลใจอะไรเท่าไหร่เลยเพราะว่าเจ้าพ่านเอ๋อเนี่ยมัวแต่ไปกังวลเรื่องราวของหัวใจมากเกินไปเรื่องราวของความรักเรื่องราวที่ว่าจะต้องแบบให้ได้อยู่กับพระเอกอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งจริงๆแล้วนางเอกจะต้องสนใจเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวให้มากกว่านี้นั่นเองก็คือแต่ว่าพวกเราเข้าใจแหละเนาะคือคนวิเคราะห์วิจารณ์เขาก็วิจารณ์ไปแต่ว่าตลาดละครมันไม่ใช่แบบนั้นไงก็คือตลาดละครชอบให้พระเอกกับนางเอกมีความเขาเรียกว่ามีความรักความโรแมนติกนะคะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กันเยอะๆซึ่งก็คงนี้แหละค่ะก็คนที่เขียนบทเขาก็เขียนมาตามเจ้าภาพนะคะตามผู้ลงทุนว่าเขาอยากจะได้แบบไหนไปอีกนะคะแล้วก็ยังมีเพิ่มอีกค่ะคุณอันนีก็ยังบอกว่า เนี่ยในเรื่องของการที่โอหยางนะคะได้ทรยศต่อนางเนี่ยแล้วคือเรื่องนี้เฉพาะเรื่องเดียวทำให้นางเข้าไปนะคะแน่วแน่เข้าไปในเมืองหลวงเพื่อไปตามหาเขาเพราะด้วยความว่าเชื่อใจเขานั่นเองค่ะหลังจากที่ได้รู้จากปากคนอื่นว่าโอหยางทรยศนางนะคะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็นี่ก็เป็นคำวิจารณ์ของอาหนีนะคะซึ่งสรุปก็คือคุณที่ชื่ออาหนีที่ใช้นามปากกาเนี่ยเขาก็ยังคงดูเรื่องนี้นะคะสำหรับละครสามบุปผาลิขิตฝันแล้วเขาก็ชอบมากนะคะแต่อย่างไรก็ตามเขาก็วิจารณ์ว่าถ้าถอดเนื้อความมาจากไอ้ต้นฉบับเดิมเนี่ยคือตัวที่เป็นละครอ่ะมันก็ไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจเหมือนอย่างที่ต้นฉบับสร้างแรงบันดาลใจให้กับความเป็นผู้หญิงนะคะแต่พวกเราก็ติดกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะคือเขาเขียนบทละครมาเพื่อตลาดนะคะเพื่อมาทำเงินนั่นเองค่ะแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะที่จะเขียนแบบบทละครออกมาจากโครงกรเนาะให้มันมีความนิยมซึ่งไอ้เรื่องโครงกรนี้มันก็แบบมายาวนานแล้วตั้งแต่ราชวงศ์หยวนแล้วนะคะซึ่งถ้าเพื่อนๆเคยดูละครเรื่องหอแดงอ่ะซึ่งอันนั้นอ่ะไม่ได้ดัดแปลงอะไรเลยแต่ว่านำมาแสดงตรงๆนะคะจากตัวนวนิยายต้นฉบับเลยนะคะความรักในหอแดงอ่ะเรื่องราวมันก็เลยไม่เป็นที่นิยมอ่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะคือมันไม่ใช่ตลาดไง มันไม่ถูกใจผู้บริโภคนะคะเพราะฉะนั้นผู้บริโภคก็เลยไม่ได้ทำให้กระแสมันเกิดขึ้นในเรื่องนั้นถึงแม้ว่าจะเป็นนวนิยายที่ได้รับการเชิดชูว่าเป็นหนึ่งในสมบัติของชาติเลยเช่นกันนะคะเรื่องนั้น ก็เก่าแก่เช่นกันค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พวกเราก็ดูกันเพื่อความบันเทิงแล้วเราก็ดูว่าเขาพูดว่าอย่างไรกันบ้างในประเทศจีนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามตอนนี้กระแสก็ยังไม่ตกเรื่องของกระแสแต่ว่ามีเบี่ยงเบนไปทางลบบ้างนะคะ พวกเราก็ต้องให้กำลังใจนักแสดงต่อไปนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะได้ข่าวนะมีข่าวแว่วๆมานะคะว่าคุณหลิวอี้เฟยก็ได้รับการติดต่อนะคะ บทละครอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ แต่ส่วนใหญ่แล้วจะให้เสียความบริสุทธิ์ก่อนนะคะ อย่างเรื่องล่าสุดหวานจำชื่อเรื่องไม่ได้เดี๋ยวค่อยมารีวิวหรือว่ามาพูดถึงในอีก episode ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกหลอกลวงนะคะ ถูกหลอกลวงแล้วเธอก็เลยฆ่าตัวตาย แต่พอฆ่าตัวตายปุ๊บเธอก็ย้อนเวลากลับไปในโลกอดีตนะคะ ซึ่งถ้าตัวของเนื้อนิยายแล้วก็คือดีอะ หวานก็เคยอ่านผ่านๆด้วยแหละ แต่ว่าจำชื่อที่เป็นภาษาอังกฤษไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหวานค่อยมารีวิวใน episode ถัดไปแล้วกัน แต่ว่าคุณหลิวอี้เฟยยังไม่ได้ตอบตกลงนะคะ เรื่องราวก็คือเธอจะต้องถูกผู้ชายหลอกก็คือมีครอบครัวแล้วแล้วถูกผู้ชายหลอกนั่นแหละ แล้วเธอก็ทนกับการที่ถูกหักหลังไม่ได้ก็เลยไปกระโดดนะคะ ไปกระโดดตึกฆ่าตัวตายจากนั้นก็คือย้อนเวลากลับไปในอดีตนั่นเองค่ะ ก็สำหรับ episode นี้นะคะ หวานขอจบตรงนี้ไว้ก่อนสำหรับเรื่องราวของการวิจารณ์ของคุณอาหนีนะคะ เรื่องของสามบุปผาลิขิตฝันนั่นเองค่ะ พวกเราก็ฟังไว้เพลินๆนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ในเรื่องของที่เราก็ได้รู้ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยจากตัวของต้นฉบับที่เป็นโครงกรนะคะ เพราะว่าไม่มีใครได้อ่านนะคะ หวานเชื่อนะคะ <laughs> พวกเราคนนอกประเทศจีนไม่น่าจะได้อ่านกันนะคะสำหรับตัวโครงกรบทนี้ค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็รักษาสุขภาพให้แข็งแรง แล้วก็อยากให้หวานทำคอนเทนต์เรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เดี๋ยวหวานจะทยอยจัดให้นะคะ มีความสุขกันทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ